กินสลัดแล้วผอมลงจริงไหม หลายคนนะคะ มักจะกินสลัดเป็นมื้อเย็น ในช่วงลดน้ำหนักใช่ไหม มีหลายคนนะคะ กินสลัดแล้วอ้วนขึ้น แต่ก็มีหลายคนนะคะที่กินแล้วผอมลง และคนสองกลุ่มนี้กินแตกต่างกันยังไงนะคะ สลัดผักที่กินแล้วผอมจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ คือจะเน้นเป็นผักใบเขียวและก็โปรตีนค่ะ สลัดที่กินแล้วอ้วนขึ้นนะคะ มักจะมีพวกผักหัวอยู่เยอะนะคะ แครอท ฟักทอง ข้าวโพด พวกมันต่างๆนะคะ คือพวกนี้เป็นผักก็จริง แต่ในส่วนประกอบของมันน่ะจะมีแป้งอยู่เยอะ เมื่อเรากินเข้าไปมันก็จะกลายเป็นน้ำตาล สะสมเป็นไขมันในร่างกายของเรานะคะ โดยเฉพาะการกินพวกผักหัวเป็นมื้อเย็นนะ จะทำให้เราอ้วนได้ง่าย เพราะว่ามื้อเย็นน่ะจะไม่ค่อยได้ใช้พลังงานแล้วนะคะ เรากินแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงเราจะถึงเวลานอนแล้วนะคะ ดังนั้นคุณควรจะเลือกสลัดผักที่เน้นเป็นผักใบเขียวแล้วก็โปรตีนนะคะ โปรตีนจะเป็นเนื้อสัตว์หรือไข่ก็ได้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือน้ำสลัดค่ะ น้ำสลัดก็ควรจะเลือกเป็นน้ำใส หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้เอาไปจิ้มกับโยเกิร์ตนะคะ เพราะว่าโยเกิร์ตหน้าผลิตภัณฑ์มันจะบอกปริมาณน้ำตาล เราสามารถเลือกยี่ห้อที่มีน้ำตาลน้อยที่สุดนะคะ มากินกับสลัดได้ แต่ว่าน้ำสลัดที่ร้านค้าเขาทำมาเราไม่รู้ข้อมูลโภชนาการ เราไม่รู้ว่าในนั้นมีน้ำตาลเท่าไหร่นะคะ เขาใส่อะไรไปบ้าง ดังนั้นคุณควรจะเลือกสลัดนะคะ ที่เป็นผักใบเขียวเน้นโปรตีน และน้ำสลัดที่มีแคลอรี่ต่ำด้วยค่ะ ใครกินสลัดแล้วยังอ้วนขึ้นอยู่ คุณควรจะปรับเปลี่ยนวิธีการเลือกกินนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย